สวัสดีครับ Earfix Headphone Shop รับซ่อมหูฟังเชียงใหม่ เจอกันอีกแล้วครับผม นี่เลยมาดูสภาพ <laughs> งานด่วนมาอีกแล้วนะ รุ่นนี้เป็นกันตลอดนะครับ เจอกันประมาณสัปดาห์ละ สี่ถึงห้า ชิ้นนะครับ สี่ถึงห้า ตัว <laughs> วันละตัวโดยเฉลี่ย แต่วันนี้ไม่ได้มานำเสนอนะครับ ว่าตรงนี้มันขาดแล้วมันจะแก้ไขยังไงเนาะ ก็เคยนำเสนอไปแล้วนะครับ ก็ต้องรื้อ body นะครับ แล้วก็ปอกสายใหม่ แล้วก็ต่อเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บัดกรีใหม่นะครับ แต่ที่จะมานำเสนอวันนี้นะครับ คอ gaming นะครับ สตรีมเมอร์ เกมเมอร์ ทั้งหลายนะครับ นี่เลย นวัตกรรมใหม่ของ Wind Muff นะครับ นวัตกรรมใหม่ Wind Muff กันเสียงลมเข้าเวลาเล่นเกมกับเพื่อนฝูงนะครับ <laughs> ผมจะเอามาให้ดูนะ ว่าลูกค้าเขาแก้ไขยังไงนะครับ นี่เลย <laughs> ผมเห็นแล้วผมก็เออ เอาไมค์เสียไปด้วยแล้วมั้งนี่ทีนี้ เออ จริงๆก็ไม่นะครับ อันนี้เขาพันมากันลมเข้านะครับ เพราะว่าอาจจะ เพราะว่าเล่นเกมแล้วก็เกิดอากาศร้อนนะครับ ก็เลยต้องเปิดพัดลมนะครับ พอเปิดพัดลมปุ๊บ เสียงลมก็เข้าใหม่นะครับ <laughs> ซึ่งตัวนี้ก็สรรพคุณทางทางไมโครโฟนนะครับ ก็ดีมากนะครับ เพราะว่าดูดเสียงนะครับ ดูดหมดนะครับ <laughs> หมาเห่าหมาหอนนะครับ ดูดไปหมดเลยนะครับ <laughs> ก็เลยต้องพันไว้อย่างนี้นะ เออ เป็นภูมิปัญญานะ ก็เป็นกระดาษทิชชู่นะครับ พันไว้แบบนี้นะ เออ ตอนแรกก็นึกว่าเสียนะครับ เฮ้ย จะได้ซ่อมไมค์เพิ่มแล้วมั้งนี่อะไรเงี้ย <laughs> จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ บอกผมเล่นเกมแล้วเสียงไมค์เข้าเพื่อนด่าอะไรเงี้ย <laughs> เออ เข้าท่าก็วันนี้ก็มาซ่อมในการตัวปลายสายนะครับ ที่ติดกับชุดหูฟังนะครับ ก็เปื่อยแล้วก็ขาดในที่สุดนะครับ ตอนแรกก็น่าจะยังไม่ขาดแหละนะฮะ แต่พอขยับไปขยับมาก็เหลือแต่แกนไฟเบอร์ข้างในนะครับ ตัวสายก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนซะแล้วนะครับ อืม ก็น่าจะไม่ได้ยินเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวเปิด body นะครับ แล้วก็ตัดแล้วก็ปอกสายแล้วก็ติดกาวหุ้มให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ก็ไม่ได้มานำเสนอเจ้าตัวนี้เนาะ <laughs> เพราะเคยทำไปเยอะแล้ว แต่ว่ามาทึ่งเจ้าตัวนวัตกรรม Wind Muff นะครับ <laughs> เออ เข้าท่าดีเหมือนกัน เออ พี่ๆเพื่อนๆที่ใช้หูฟังเจ้าตัว HyperX Cloud Earbud อยู่นะ ก็นำไปปรับใช้ได้นะ อ่า สำหรับบ้านพี่ๆเพื่อนๆที่ไม่มี Air Condition นะ <laughs> เปิดพัดลมเล่นเกมกับผองเพื่อนนะครับ แล้วก็คนในตี้ก็อาจจะมีหงุดหงิดบ้างนะครับ เฮ้ย ลมเข้า ใครลมเข้าไมค์วะ อะไรอย่างงี้ <laughs> หมดปัญหานะ หมดปัญหาเพื่อนในตี้บ่นนะครับ <laughs> ด้วยกระดาษทิชชู่นะครับ กับสกอตเทปนะครับ นี่เหลือพื้นที่ไว้ให้แบบเสียงเข้าด้วยนะ ไม่ใช่ว่าพันไว้ทั้งหมดนะครับ ถ้าพันไว้ทั้งหมดก็น่าจะไม่ได้ยินทั้งเสียงทั้งทั้งเสียงลมเสียงคนด้วยเนาะเออ อันนี้นี่เขาเว้นไว้ตรงนี้ด้วยนะเออให้เสียงคนเข้าไปด้วยฮะ เข้าท่าเข้าท่า โอ้เจ๋งมากเลยเป็นนวัตกรรมนะ innovation ใหม่เลยนะ <laughs> วันนี้ก็มานำเสนอของแปลกประมาณนี้ครับ เพราะว่ามีเคสที่ซ้ำๆกันค่อนข้างมากมายนะวันนี้ก็ เคสที่แปลกตาก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ขำๆกันไปเฮฮานะ <laughs> โอเค ไปแล้วครับผม พี่ๆเพื่อนท่านใดที่จะนำอะไรมาซ่อมก็กิ้งกลางเข้ามาได้นะครับ ก็ จะรับโทรศัพท์ตลอดนะครับผม ก็ ข้อความหน้าเพจก็อาจจะตอบช้านิดนึงเนาะ เออ ก็โทรมาดีกว่า ยกหูมาไวที่สุดนะครับ โอเค วันนี้ก็มาประมาณนี้ครับ กับ wind muff นะครับ เอ่อ wind muff ไมโครโฟนนะ DIY นะ เออ เนี่ย เข้าท่าเข้าท่า ผมชอบนะ แบบเนี้ย <laughs> โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย